เออสามสี่ โอ้โหหนึ่ง ครับวันนี้มาพบกับผมอ่าใน
เดี๋ยวยี
จี ที เอ San เช่นเคยนะครับ <laughs> เอาไหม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  อ่าเอาไหมเอ่อสวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเอ่อ จี ที เอ San ออนไลน์ในมือถือนะครับเซิร์ฟเอ่อมอร์แกนซิตี้นะครับวันนี้เราจะไปทำอะไรกันฮัลโหล สิไปเฮ็ดอีหยังกันเฮาอ่ะ
เราจะไปเล่นไฮโลกันนะฮะวันนี้ อืม
<laughs> เอ่อว่าเราจะเสียเท่าไหร่งบงบเท่าไหร่ว่าไปงบเท่าไหร่ว่าไป
ไปเลยเรียน
งบเท่าไหร่ว่าไป
มึงมึงมึงเป็นแท็กซี่ทำทำไมมึงไม่คิดตังค์กูวะน้อง
เออ งบเท่าไหร่ว่าไปงบเล่นไฮโล
เก้าพันครับ
เพราะ
มีอยู่แค่นี้จนน่ะนะอืม
เอ้ยไอ้ไอ้อย่าออกงบหลายเอาแค่ห้าพันพอละ
อ๋อห้าพันพอ
เออ อ่าพอเราหมดตูดเราก็จะไปเออ
โอเคโอเคโอเค
เออตอนนี้รถเราก็ได้เออพังไปที่เรียบร้อยแล้วครับ คือกดเลี้ยวมันไม่เลี้ยวนะครับเห็นป้ายนี้นะครับ ป้ายมันก็ไม่หักนะครับ แล้วก็ เออพี่ตูนต่อไป โอ้หมอหมอหมอก็จะขับผ่านนะ รอดูได้ รอเบิ่งได้เลยนะท่านผู้ชมน่า หมอมึงเป็นหน่วยงานรัฐไหมเนี่ยหมอ เอาเอ้ยเกือบชนกูแล้วมึงเห็นกูตัวเป็นตัวอะไร มึงจะตำกูเอาไปต้มเหรอ เฮ้ยบางนี่ใจดีอยู่
ใจดี
เอ้ย
ใจดีใจดี
ว้ายพ่อใหญ่พ่อใหญ่อันนี้ใจดีอยู่ ได้ได้ครับ เจ้าไปก่อนเลย เจ้าไปก่อนเลย
นี่ นี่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 ตรงบ้านไฮโลอยู่นี่เองเนี่ย
เออ
วิ่งไปก็ได้วิ่งไปก็ได้นี่ แต่นี่กูว่าขี่รถแน่นอนเลยนั่นนี่กูว่าแล้ว
แล้วนะครับ
แล้วเราจะกลับยังไงวะ
เราก็จะลงตาม
ฮะเราจะกลับยังไงวะ
เออเออเออ อืม เรียกแท็กซี่ดีครับ แท็กซี่เรียกแท็กซี่ดีครับ โอ้โหเอ้ยสามสอง หกโอ้โห สูงนะครับ เมื่อกี้สูงเป็นบ่ บึบ จะกระตัดตอนถ่ายรู้ฝัดนี่ไงมาแล้วครับเออสามสี่โอ้โหหนึ่งต่ำนะฮะเราคุณชนะเดิมพันต่ำเย็นลูก <laughs> แล้วก็มีตังห้าพัน
เอาเอา เอาเอา
จากจากมีตังห้าพันนะครับ จากเอ้ยจากมีตังสี่พันนะครับตอนนี้ห้าพันหกแล้วนะถึงแดก มาแล้วครับไฮโลลูกที่หนึ่ง ได้เท่าไหร่สามห้า สาม ต่ำนะฮะคุณแพ้การเดิมพันแม่มเอ้ย ดูนะฮะผมก็เหลือสี่พันเหมือนเดิมแล้วนะฮะท่านผู้ชม นี่นะครับมาแล้วนะครับลูกที่หนึ่งสอง ห้าโอ้แม่มึงเอ้ยสองห้าหกแม่งตี เงินกูที่เบิดแล้ว ว่าเอ่อลงทุนหรือขาดทุนกับเราแล้วนะครับ นี่นะครับโอ้โหต่ำนะฮะต่ำเอ้ยต่ำนะฮะเออต่ำนะฮะ ผมก็ปวดเหนียวนะฮะ เหนียวเหนียวเหนียว เฮ้ย
ไปเนี่ยไปคลิปจะไปเนี่ย
บอ นี่นะครับเราก็จะพามาดูคร่าวๆแค่นี้นะครับการเล่นไฮโลนะครับ ต่อไปเลยเราจะไปทำอะไรดี
ไปไปปิดคลิปตรงนู้น
อ๋อเฮ้ยปิดคลิปแล้วเหรอ เร็วเกิน
เออ
เอ่อต่อไปเราก็จะพาไปการพนันอีกรอบนะครับไปอ่าคาสิโนนะครับไปไหม
อีพีสองดีเฮีย
เออเออ แล้วก็วันนี้ก็เท่านี้นะครับเพราะว่าผมอ่าพามาสนุกสนุกเฉยๆนะครับวันนี้ก็ จบไปเพียงแค่นี้นะครับเล่นสนุกสนุกนะครับเอออันนี้เป็นเพียงการแสดงในคลิปเท่านั้นนะครับ อะไรไม่ดีก็อย่าจำอย่าเอานะครับการเล่นไฮโลเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับผิดกฎหมาย เห็นว่าล่ะ เรียน เรียนผ่าธงเลยนะถ้าตำรวจมาชีวิตจริงเนี่ยเออ ก็วันนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณมากครับผม